สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
วันนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะได้มีการเผยแพร่พระราชหัตถ์เลขานะคะพระราชทานอภัยโทษนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรค่ะ
ความว่านะครับตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวน3คดีคดีที่1คดีหมายเลขแดงที่อม 4/2551 มีความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุก3ปีคดีที่2คดีหมายเลขแดงที่อม 10นะครับ/2552ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐกำหนดโทษจำคุก2ปีครับซึ่งคดีที่1กับคดีที่2เนี่ยนับโทษซ้อนนะครับรวมกันกำหนดโทษจำคุก3ปีครับและคดีที่3คดีหมายเลขแดงที่อม
ค่ะ
5/2551 ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุก5ปีทำให้รวมกำหนดโทษจำคุก8ปีและตอนนี้ก็คือรับโทษมาแล้ว10วันเหลือโทษจำคุก7ปี11เดือน20วันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ความว่าด้วยนะคะเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมากมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้าการรักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณานะคะอภัยโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1ปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปค่ะ
ครับ